สวัสดีค่ะ ดิฉันมิสเตอร์วัคซีน แพทย์หญิงภาสินีพันธุสุนทร แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินประจำโรงพยาบาลพลค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ เกิดจากเชื้อไวรัสซาโควีสอง ติดจากการสัมผัสละอองฝอยน้ำลาย เสมหะ น้ำมูกของผู้ติดเชื้อ ใช้ระยะเวลารับเชื้อจนถึงเริ่มป่วยประมาณ สองถึงสิบสี่ วัน อาการมีตั้งแต่ไข้ อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ น้ำมูก เจ็บคอ ไอ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส อาจรุนแรงถึงปอดอักเสบ และเสียชีวิตได้ค่ะ ไวรัสป้องกันโควิด สิบเก้า เกิดจากการนำอนุพันธ์เชื้อไวรัสที่ตายแล้วมาฉีดกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทาน เชื้อไวรัสซาโควีสอง วัคซีนมีประสิทธิภาพป้องกันความเจ็บป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า ได้สูง โดยเฉพาะอาการโรคที่รุนแรง และช่วยบรรเทาอาการของโรคไม่ให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งนี้เรายังคงต้องสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และล้างมืออยู่สม่ำเสมอค่ะ
เพื่อให้คนไทยเกิดภูมิคุ้มกันในระดับประเทศ ลดอัตราป่วยการเสียชีวิตจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า และเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ จำเป็นที่จะต้องดำเนินการให้วัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ระยะที่หนึ่ง เมื่อมีวัคซีนปริมาณจำกัด ฉีดในสองกลุ่ม หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้า สอง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ระยะที่สอง เมื่อวัคซีนมีมากขึ้นและเพียงพอ เพื่อฟื้นฟูให้ประเทศกลับเข้าสู่ภาวะปกติ และฉีดให้กับประชาชนทั่วไปที่เข้าเกณฑ์ในการรับวัคซีน ฉีดวัคซีนช่วยชาติ เพื่อทำให้เกิดภูมิคุ้มกันระดับประเทศด้วยกันนะครับ
สำหรับขั้นตอนเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แปด ขั้นตอน ก่อนผู้เข้ารับบริการรับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จะต้องผ่านการคัดกรองอุณหภูมิก่อนเข้ารับบริการ โดยเจ้าหน้าที่หรืออสม ขั้นตอนที่หนึ่ง ผู้เข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จะต้องลงทะเบียนทำบัตรก่อนเข้ารับบริการ ขั้นตอนที่สอง ให้ผู้เข้ารับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชั่งน้ำหนัก วัดความดันให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่สาม ผู้เข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า จะต้องผ่านการซักประวัติ ประเมินความเสี่ยง และลงนามในใบยินยอมการรับวัคซีน โดยจะมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดที่สาม คัดกรองซักประวัติ ขั้นตอนที่ สี่ ให้ผู้เข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่งรอฉีดวัคซีน โดยจะมีการจัดเก้าอี้เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ระหว่างรอจะมีสื่อวิดีทัศน์ให้ผู้เข้ารับวัคซีนดู ซึ่งจะเป็นสื่อความรู้เรื่องวัคซีนและอาการข้างเคียงของวัคซีน ขั้นตอนที่ ห้า ผู้เข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า จะได้รับการฉีดวัคซีนจากเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งได้รับการฝึกปฏิบัติมาอย่างดี ขั้นตอนที่ หก หลังจากรับการฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว ให้ผู้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า พักสังเกตอาการ สามสิบ นาที และระหว่างที่นั่งพักสังเกตอาการ ให้ผู้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า สแกน ไลน์ Official Account หมอพร้อม เพื่อติดตามอาการไม่พึงประสงค์ หนึ่ง วัน เจ็ด วัน และ สามสิบ วัน และมีการแจ้งเตือนรับวัคซีนเข็มที่ สอง พร้อมกับรับใบยืนยันการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า คำแนะนำสำหรับผู้รับฉีดวัคซีนในการสังเกตอาการตนเอง ระหว่างนั่งรอหรือหลังฉีดวัคซีน ผู้รับวัคซีนหากมีอาการผิดปกติ ดังต่อไปนี้ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ได้แก่อาการหอบเหนื่อย แน่นหน้าอก หายใจมีเสียง หนังตาบวม หรือปากบวม หรือลิ้นบวม หรือเสียงแห้ง มีผื่นขึ้นตามตัว วิงเวียนศีรษะ หรือมีอาการหน้ามืดวูบ หรืออาการผิดปกติอย่างอื่น ที่เกิดขึ้นหลังฉีดวัคซีน ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ขั้นตอนที่ เจ็ด จุดตรวจสอบก่อนกลับ พร้อมรับเอกสารการปฏิบัติตัวหลังฉีดวัคซีนก่อนกลับบ้าน เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบว่าครบ สามสิบ นาที และให้คำแนะนำ พร้อมแจกเอกสารให้ความรู้ และสร้างระบบติดตามในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ขั้นตอนที่ แปด แดชบอร์ด ประเมินผลความครอบคลุมการฉีดวัคซีนและอาการไม่พึงประสงค์หลังให้บริการวัคซีน การสังเกตอาการภายหลังได้รับวัคซีน ผู้รับวัคซีนจะอยู่ภายใต้การสังเกตอาการของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างน้อย สามสิบ นาที เจ้าหน้าที่จะแนะนำผู้รับวัคซีนให้บันทึกรายละเอียดการเกิดอาการไม่พึงประสงค์หลังการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่ หนึ่ง และเข็มที่ สอง โดยสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีน สามสิบ นาที หลังฉีด หนึ่ง วัน เจ็ด วัน และ สามสิบ วัน นอกจากนี้ยังมีการเตรียมความพร้อมกรณีผู้ที่มีอาการผิดปกติรุนแรง เช่น มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ปฐมพยาบาล กู้ชีพ มีระบบส่งต่อที่สามารถส่งต่อผู้ป่วยได้ภายใน สิบห้า นาทีหลังเริ่มมีอาการ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ทุกท่านเชื่อมั่นในความปลอดภัย และมั่นใจฉีดได้ทุกโรงพยาบาลค่ะ